สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะมาในคลิปแห่งความบันเทิงนะคะ ก็ให้พี่น้องได้ร่วมสนุกในคลิปนี้นะคะ เช่นเดิมเช่นเดิมนะคะ ก็คือการเลือกกองไพ่หรือว่ากองหินนะคะ ตามสีที่เราชอบนั่นเองนะคะ ในหัวข้อที่ว่าในวันที่สิบห้าในวันที่สิบหกนะคะ ตุลาคมนี้พี่น้องจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านั่นเองนะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะคุยคนเดียวนะนะแล้วก็สับไพ่คนเดียวแล้วก็หยิบไพ่คนเดียวนะคะ อยากให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมนะคะ เป็นแนวทางค่ะ สนุกสนุกเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ พี่น้องค่ะนะ เอาอย่างนั้นกันนะในวันที่สิบหกส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความ เอ่อเขาเรียกว่ามีความสุข ที่หรือความหวังที่เราจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะคะ ฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ก็มาเลือกกองหินกันนะคะว่า น่าและก็อธิษฐานจิตนะคะว่า เราจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าจะได้วางแผนถูกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะโอเคค่ะอ่านะคะ หินแต่ละกองนั้นก็จะมีไพ่นะคะทั้งหมดสิบใบนะคะเหมือนเดิมนะคะมีหินกองสีเขียวนะคะสีส้มนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะพี่น้องคะมีเพิ่มมานะสามกองเที่ยวนี้นะคะแล้วก็แต่ละกองนั้นเนี่ยป้าหมอจะให้เลขนำโชคนะคะนี่ไพ่เนี่ยป้าหมอไม่ได้ให้หรอกไพ่ให้นะคะพี่น้องที่เลือกหินแต่ละกองนั่นเองค่ะนะหินแต่ละสีนะคะฉะนั้นแล้วเพื่อไม่เสียเวลานะคะพี่น้องอธิษฐานจิตจิตนิ่งๆนะคะแล้วก็ถามไพ่นะคะว่า ข้าพเจ้านะคะ <laughs> วันที่สิบหกตุลาคมนี้จะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะถามไพ่เลยนะคะเอาอย่างนั้นกันค่ะโอเคนะเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าหมอจะเปิดไพ่และก็ส่งคำตอบให้กับพี่น้องละค่ะนะอ่ะมาดูหินกองแรกก่อนนะคะคือหินสีเขียวนะคะอ่ามาดูว่าคุณจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะหรือการเงินหรือโชคลาภเนี่ยมาทางไหนนะคะขอให้ออกมาแม่นยำนะคะเอาอย่างนั้นกัน เออสำหรับพี่น้องที่เลือกกองหินสีเขียวนะคะ ก็ไพ่ตัวตนก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายเนาะก็ดีอยู่นะคะก็มีการ คิดนะคะวาดวาดหวัง ว่าเราต้องการที่จะมีโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามาบ้างเถอะค่ะอ่าว่าอย่างนั้นนะนี่อย่างนี้นะอ่า เนื่องจากว่าณขณะนี้อย่างที่ว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะการเงินก็หดหายนะคะขายของก็ไม่ค่อยที่จะโอเคนะต้องการที่จะได้เงินมาแบบฟุกๆบ้างนี่ก็คือความคิดของพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียวละค่ะนะคะอ่าและก็ยังคงมีภาระนี่นะคะภาระมากมายที่จะต้องแก้ไข แล้วก็อธิษฐานจิตบอกว่าขอให้ มีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆจากการเสี่ยงก็ตามจากไหนก็ตามนะนะคะขอให้ได้มาเถอะในวันที่สิบหกตุลาคมนี้เราก็จะได้แก้ปัญหาสักทีหนึ่งว่าอย่างนั้นนะคะหรือบรรเทานั่นเองค่ะและก็ใบที่สามว่าไงคะนี่นะคะยังไงแล้วพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่า เออมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่ในวันที่ สิบหกตุลาคมนี้แต่สิ่งดีๆนั้นได้รับจากใครก็บอกว่าได้จากคนรักนะคะคนรักคนในครอบครัวนะคะจะเป็นคนรักจะเป็นบุตรหลานก็คือหนึ่งถ้วยทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นเราก็จะมีข่าวดีหรือเราก็จะเอ่อเขาเรียกว่าได้อะไรดีๆได้ของฝันของฝากของถูกใจนะคะนี่เข้ามานะคะมีโชคมีลาภด้านนี้นะคะถ้าเป็นหนึ่งถ้วยเนี่ยนะคะและก็นะ ก็มีการเตือนนะคะมีการเตือนบอกว่าถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ย นะเราก็ต้องประมาณตนและอย่าเยอะนะคะและให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยง นะคะลงทุนที่มีความเสี่ยงเรื่องอะไรล่ะในวันที่สิบหกอ่ะนะคะก็คือลงทุนที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หนักๆนะเล่นหวยหนักๆนี่เขาบอกว่าไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียวเนี่ยนะคะอย่างนั้นกันและก็แล้วบอกว่าโชคดีนะคะ โชคดีมาจาก บุตรบริวารคนในครอบครัวจริงๆด้วยนะคะเราจะมีโชคลาภจาก คนในครอบครัวนะคะพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียวนะคะและก็ ถามว่า ถามว่า เรา จะต้องประมาณตนหนึ่งละนะคะที่บอกไปเนี่ยหนึ่งต้องประมาณตนนะคะและมันก็ไม่ได้เด่นมากนักนะคะลงทุนอะไรนะคะในวันที่สิบหกนั้นเนี่ยต้องประมาณตนนะคะแต่มีโชคมีลาภเข้ามาแน่มีการเงินเข้ามาแน่แต่ไม่ได้หมายความว่ามาจากการเสี่ยงนะคะมาจากคนรักมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากลูกค้านะคะให้การสนับสนุนพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะมาจากความรักความสัมพันธ์มีคนให้โดยพิศวาสทั้งสิ้นเลยนะคะไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากนะคะและถ้าเราขอพร นะคะ ถ้าเราขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูอาจารย์เนี่ยมีโอกาสท่านจะให้ความเมตตาละค่ะพี่น้องค่ะในเที่ยวนี้นะคะและก็ เขาบอกว่าอย่าขัดลาภตัวเองนะคะถ้ามีคนมอบให้ไม่ว่าจะดูว่าจะเล็กจะน้อยหรืออย่างไรนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะให้ของถูกใจจะให้เป็นในเรื่องของการเงินนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องรับเอาไว้นะคะสำหรับสี่ถ้วยนะคะ อ่าฉะนั้นพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียว ไม่ได้เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคลาภลาภลอยสักเท่าไหร่นะคะแต่เด่นในเรื่องของการที่มีบริวารคนรักนะคะให้ความช่วยเหลือมอบสิ่งดีๆให้ได้ของขวัญของฝากของถูกใจนะคะอ่าเข้ามาแน่ในวันที่สิบหกตุลาคมนะคะรวมถึงว่าใครที่เปิดกิจการก็จะโชคดีจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะนี่โชคมีโชคแบบนี้จะมีโชคมาจากลูกค้า เข้ามาอุดหนุนพี่น้องที่เลือกหินกองสีเขียวนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ก็คืออย่างนี้กันอย่าเสียใจค่ะพี่น้องค่ะนี้เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันด้วยนะเอาอย่างนั้นกันค่ะ ต่อไปมาดูผู้ที่เลือกหินกองสีส้มนะคะหินสีส้มนะเป็นแบบไหน แสดงความยินดีนะคะกับพี่น้องที่เรียกที่เลือก หินกองสีส้มนะคะในวันที่สิบหก นะคะตุลาคมนี้พี่น้องจะโชคดีมากมายนะคะเพราะว่าขึ้นคิงเหรียญมีโชคมีลาภนะคะโชคดีจากกิจการการงานนะคะโชคดีนะมีเงินเข้ามาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงเสี่ยงดวงหรือจากการลงทุนได้ด้วยนะคะสำหรับคิงเหรียญนะคะแล้วก็ใบที่สองนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็เตือนบอกว่าอย่าให้เป็นทุกขลาภนะคะอย่าให้เป็นทุกขลาภนะคะนั่นก็คือการที่เรา วิตกกังวลนะคะแล้วก็รวมถึงว่าสุขภาพของเราไม่ค่อยที่จะดีมันจะทำให้ขัดลาภได้นะคะฉะนั้นให้พี่น้องที่เลือกหินกองสีส้มเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดีอารมณ์ด้วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันหวยออก <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะและก็ <coughs> ยังไงแล้ว ประเด็นหลักๆเลยไพ่เขาชี้บอกว่าคุณจะต้องลุยๆทำงานโปรเจกต์งานทำงานสะสางงานให้เสร็จสิ้นนะคะนี่อย่างนี้นะคุณถึงจะมียอดเงินเข้ามานะคะอีกช่องทางหนึ่งได้ด้วยนะคะและก็ทุกอย่างจะสำเร็จนะคะสมความปรารถนานะคะมีโชคมีลาภในทุกๆด้านสำหรับพี่น้องที่เลือกหินกองสีส้มนะคะโดยไพ่ The World นั่นเองค่ะและก็ยังคงมีราชินีเหรียญเข้ามาด้วยนะคะโอ้ย อันนี้ชื่นใจนะคะแทนพี่น้องที่เลือกหินกองสีส้มจังเลยนะคะมีทั้งคิงเหรียญและราชินีเหรียญเข้ามาต่อไปนี้นะคะจะมียอดเงินเข้ามาตลอดนะคะมาจาก เขาเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทุกช่องทางก็จะมีเงินไหลเข้ามาให้พี่น้องที่เลือกหินกองสี ส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่านะอิจฉาอิจฉานะคะโชคดีในเรื่องของบริวารคนรักนะคะด้วยนะคะขายของดีมีออเดอร์เข้ามาลุยๆนะคะสำหรับสามถ้วยนะคะและก็ยังคงมีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะนี่มีพรสวรรค์มีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะลางสังหรณ์แม่นๆคือพี่น้องที่เลือกหิน สีส้มนั่นเองค่ะนะและก็นะคะระมัดระวังนะคะบริวารจะทำให้เดือดร้อนด้วยนะคะอันนี้พูดไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเมื่อได้เงินมาแล้วเหมือนจะเป็นทุกขลาภหน่อยหนึ่งแต่ได้เงินแน่เนาะก็คือจะต้องรับผิดรับชอบ แทนบริวารอย่างเช่นค้ำกู้ไว้ก่อนหน้านี้ ทิ้งภาระไว้ให้เราก็ยังดีค่ะพี่น้องค่ะยังดีที่เรามีเม็ดเงินเข้ามา ถ้าไม่มีเม็ดเงินเข้ามาเราก็ยังคงที่จะต้องรับ ผิดชอบแทนผู้อื่นอยู่ดีละค่ะสำหรับไพ่ห้าดาบนะคะ อ่าแล้วก็โชคดีในเรื่องของกิจการการงานนะคะเอาละโชคดีในเรื่องของกิจการการงานด้วยนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเพิ่มเอาว่าอย่างนั้นนะโชคดีไปกันใหญ่เลยสำหรับพี่น้องที่เลือกหินกองสีส้มแสดงความยินดีด้วยนะคะในวันที่สิบหก ตุลาคมนี้มีเฮแน่นอนค่ะ อ่ะสุดท้ายพี่น้องที่เลือกหินสี ม่วงเป็นยังไงบ้างนะคะจะมีโชคลาภมาทางไหนมาดูกันค่ะ น่ะยังไงแล้วพี่น้องที่เลือกหินกองสีม่วงน่ะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินสักเท่าไหร่ยังคงที่จะหมุนได้ยังคงที่จะเขาเรียกว่าประคับประคองได้นะเพราะว่าพี่น้องเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของครอบครัวบริวารดูแลนะคะทุกเรื่องเรื่องการเงินก็แล้วแต่เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะนี่ฉะนั้นแล้วเนี่ยดูว่าที่ผ่านมาหรือณขณะนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะเอาว่าอย่างนั้นแต่ไพ่ตัวนี้ขึ้นก็คือการเงินน่ะดีขึ้นนั่นเองค่ะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะแล้วก็ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินมีเงินเข้ามาให้แก้ปัญหาแน่นะคะสำหรับดาบสมมงกุฎนะคะ พี่น้องที่เลือกหินสีม่วงนะคะ และก็เขาบอกว่า เอ่อการเงินเข้ามาก็ต้องรู้จักประหยัดนะคะต้องรู้จักที่จะประหยัดอดออม หรือนอนนิ่งๆอย่า อย่าใช้ฟุ่มเฟือยนี่ทักและแต่เงินเข้ามาแน่นะคะพี่น้องค่ะนะมีเงินเข้ามาแน่นะคะและก็แสดงความยินดีด้วยชัดเจนมากเลยนะคะ พี่น้องที่เลือกหินกองสี ม่วงนะคะจะมีโชคมีลาภหนึ่งเหรียญโตๆเข้ามือค่ะตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ <laughs> นะคะสำหรับหนึ่งเหรียญโตๆนั้นเนี่ยย้ำเน้นนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกฟุกแน่นอนค่ะในวันที่สิบหกตุลาคมไม่พูดมากเจ็บคอรวมถึงว่า มีเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะยังมีเงินก้อนเล็กยังมีเงินก้อนน้อยๆเข้ามาขายของดีนะนี่อย่างนี้นะคะเจรจาอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยเด็กถือเหรียญนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอุ๊ยดีจังเลยค่ะและแถมมีเงินต่อเงินได้ด้วยนะคะเจ็ดเหรียญมาด้วยนะคะความหมายว่าคิดการที่หายยอดเงินเข้ามาหรือทำก่อนหน้านี้ ในวันที่สิบหก นะมีเงินเข้ามาแน่นะคะทำแล้วก่อนหน้านี้ในวันที่สิบหกก็จะมีเม็ดเงินมีกำไรเข้ามาสำหรับเจ็ดเหรียญนะคะรออยู่ข้างหน้าแน่นอนกองอยู่แน่นอนนะคะแถมมี อัศวินเหรียญด้วยอุ้ยตายแล้วนะคะสำหรับ กองหินสีม่วงเนี่ยโหยสุดยอดมากเลยนะคะไพ่เหรียญหลายตัวมากค่ะนะอัศวินเหรียญยังไงแล้วเนี่ยในอัศวินเหรียญยังคงในลักษณะของการแบ่งปันหรือการที่จะต้องเคลียร์ ปัญหาเรื่องของหนี้สินในบางส่วนได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะได้เหรียญโตและเราใช้ไปเหรียญเล็กไม่เป็นไรค่ะเนาะยังไงแล้วเนี่ยยังก็โอเคแล้วก็ไพ่ทักไพ่เตือนนะคะก็คือ Wheel of Fortune นะคะคือความหมายว่า ได้เงินเข้ามาแล้วเยอะแยะมากมายควบคุมมันให้ให้อยู่นะคะอย่าให้มันอันธพาลหายไปหรือเป็นทุกขลาภแน่นอน อ่าอย่าให้มันเป็นทุกขลาภนะคะพี่น้องที่เลือกหินสีม่วงนะคะอันนี้เป็นห่วงนะคะสำหรับ Wheel of Fortune มีโอกาสที่เงินจะคว่ำได้ถ้าเราประมาทนะคะแต่ในวันที่สิบหกชัวร์นะคะมีเงินเข้ามาแน่นะคะและก็โชคดีในเรื่องของการเงินมาจากลูกค้ามีคนสั่งมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเติมๆนะคะนี่นะเจรเจรจาอะไรก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะและก็สิ่งที่จะทักเตือนสุดท้ายก็คือ The Star ยังไงแล้ว ต้องบริหารจัดการการเงินที่มีอยู่ให้ดีที่สุดอย่าเกิดความโลภนะคะและก็อย่าลงทุนอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงรอคอยให้สถานการณ์มันคลี่คลายนะคะและทุกอย่างนะคะมันจะดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะพี่น้องที่เลือกหินกองสีม่วงนะคะขึ้นต้นไม่ค่อยจะโอเคแต่สุดท้ายแล้วดีเยี่ยมดีเยี่ยมนะคะฉะนั้นแสดงความยินดีด้วยนะคะอันนี้ทั้งหมดเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะนะขอให้พี่น้อง ที่เลือกหินทั้งสามกองนะคะ อ่ามีโชคมีลาภมีการเงินเข้ามาทุกทิศทางและใครที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินขอให้มีโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะคะนะ เข้ามาให้สามารถจัดการในเรื่องของหนี้สินได้ หรือหมดหนี้หมดสินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ